ฮัลโหลครับเนี่ยเราจะมารีวิวโช้คเมื่อเราไปปรับมาแล้วนะครับ ปรับใหม่แล้วมันจะเป็นยังไง
เมื่อกี้ test รอบแรกเนี่ย โช้คมันนิ่มเกินไป มันอ่อนเกินไปนะครับ เหมาะสำหรับวิ่งถนนลาดยาง แต่ถ้าวิ่งถนนออฟโรดจริงๆต้องไปปรับใหม่ เมื่อกี้ปรับมาแล้วนะฮะ ไปเซ็ตโช้คมาใหม่ทั้ง4ตัว เดี๋ยวลอง test ดูนะว่าจะเป็นยังไง
เรามาถามดูครับเป็นยังไงครับ เป็นไงครับเฮีย
โอ้รอบนี้พอดี รอบนี้ถ้าวิ่งถนนเส้นทางออฟโรดนะ พอดีครับ ปรับเบอร์5แล้วตัวนี้เซตมาใหม่ ช่วงล่างก็โอเคนะครับ ลงตัวส่งรถลูกค้าได้นะครับวันนี้ สวยงามสุดยอด